อันนี้คือในมะพร้าวทุกคน คือแบบน้อยแฮง น้อยโอโปะเอเปะ นี่ทุกคน มะกล้วยสุก ตัดเอาเลย นี่ โอ้ ลงแล้ว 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 มาใกล้ๆ เย้ สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้มาถ่ายคลิปกับน้องป่านทุกคน เพราะว่าน้องป่านพักโฮงเฮียนเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้แม่น้องป่านมาเฮือนน้องลี่ แล้วเพิ่นสิเอ็ดข้าวต้มเนาะทุกคนเนาะ เอ็ดข้าวต้มให้หลานๆ กินว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกน้องลี่ไปตัดตองมาให้เนาะทุกคน ตอนนี้น้องลี่กับน้องป่านกำลังสิไปตัดตอง ไป ไปกันเลย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าทุกคน ใส่หมวกก่อน อันเดี๋ยวนี้อยู่ล้องชานนะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแบบฮ้อนพิลึกพิโลหั้นนะทุกคน ขนาดว่าปีนี้หั้นอันบ่ได้มีคนแบบจูดให้หั้นนะทุกคน แต่ว่าฮ้อนคือปีกายนี่เลย ปีกายนี่ยามนี้ทุกคน ไฟไหม้ภูยมนั่นแหละเนาะ ปีกายนี่นะเนาะ ปีนี้บ่ได้ไหม้ แต่ก็ฮ้อน น่าจะส่งผลมาแต่ปีกาย ไฟไหม้ปีกายนี่บ่ทุกคน ฮ้อนอยู่ยากมุดมิดขนาดทุกคนเลย ผู้ใดที่ ฮะ เมื่อยเนาะ ฮ้อนเมื่อยมุดมิดเนี่ยแหละบ่ทุกคน ผู้ใดที่แบบมีลูกหรือว่าถือพายามนี้หั้นนะ น้องลี่คิดว่าต้องแบบหงุดหงิดขนาดเลยแหละเนาะ ไป ตอนนี้ก็คือตอน 1 โมงทุกคน น้องลี่กับน้องปานเตรียมกำลังสิไปเอาตองไง ตอน 1 โมง ฮ้อนบ่ปาน ฮ้อนบ่ ฮะ ฮ้อน เบิ่งก่อนสิมีบ่ตองนี่เนาะ ตองนี่ต้องแม่นเอาตอง บ่แม่นตองกล้วยงาวเด้ทุกคน เอาตองกล้วยตีบ มันจึงแบบบ่แตกเนาะ อ่ะ จับสลี สลีสิตัดตอง โอ้ สิปิ้งเมือวะ นี่ทุกคน เงืองขึ้นเด้ เอามาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวสิเอามากองกองไว้ก่อนแล้วจึงสิ แม่นล่ะ สิปิ้งเมือแล้วเนาะ แม่บอกบักเอา แต่ว่าน้องลี่บ่อยากบัก
นี่
เออ มาบักเอาต้นนี้พี่ปาน อันนี้ห้ามแบบปลูกเอาตองมันซื่อๆ ทุกคน เพราะว่าเป็นหมากมันกะแบบหมากบ่แซ่บนะเนาะ โอ้ ลงแล้ว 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 มาใกล้ๆ โอ้ ทุกคน โอ้ มันหักเลย เบิ่งแม่ หักเลย เอ็ดบ่หลายเด้อทุกคน เอ็ดน้อยเดียว เอ็ดพอได้กินซื่อๆ แม่น้องปานเพิ่นจักเอ็ดเนาะ ก็เลยเอ็ด เอาได้แล้วทุกคน หลังจากที่เอาแล้ว แล้วกะสิมาสิบัดนี้นะ โอ้ ฮ้อนขนาดทุกคน ถ้าฮอดช่วงสงกรานต์นี่แฮ่งบ่อยากคิดภาพเลยทุกคนว่าสิฮ้อนส่ำใด โอ้ โอ้
แฮ่งดีแล้วบ่
ดี
เออ
ดีแนวเด้อ
อาบน้ำเด้
โอ้ โอ้ อุ้ย บ่ค่อยชำนาญ แฮ่งฮ้อน อาบน้ำแฮ่งคักสิวะ
เออ
โอ้ ฮ้อนดำก็ฮ้อนมากกว่า น้องปานบ่อยากดำทุกคน ดำมันละบ่ดี เป็นเด็กคือบ่อยากดำ
อยากขาว
เป็นเด็กคืออยากขาว
อยากค่อยงามแค่ทะเล
ขาวจะงามคือสาลี่ทุกคน น้องปานบอกไว้ อุ๊บ หลังจากที่เอาแล้ว แล้วกะเอามาท้อนทุกคน ตองมันบ่อยากงามปานใด มันขาด เอา ฮ้อนอบอ้าวขนาดทุกคน อยู่ฝั่งไทยเด อยู่บ้านพี่ FC แต่ละคนที่เบิ่งคลิปนี้ ฮ้อนบ่หรือจั่งใดทุกคน คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ อยู่บ้านน้องลี่บ่มีห้างทุกคน คันอยู่ล้องชานมีห้าง น้องลี่กะสิไปนั่งตากแอร์อยู่ห้างพุ้นจักชั่วโมงเด้อ ฮ้อนขนาดทุกคน เปิดพัดลมกะฮ้อนเนาะ อยู่เฮือนน้องลี่นี่บ่มีแอร์เด้อทุกคน ผู้ใดสิมายามน้องลี่กะบ่มีแอร์ <laughs> เพราะว่าเฮือนน้องลี่หั้นมันยังบ่ทันแม่นอยู่ในหมู่บ้านเทื่อ ก็เลยไฟฟ้ายังบ่ผ่านเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยยังบ่มีแอร์ ที่เห็นใช้อยู่นี่ก็คือเป็นไฟที่ต่อมาจากเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะ ต่อมา บางเทื่อหุงข้าว ข้าวก็ยังบ่สุกนะทุกคน ไฟมันบ่พอเนาะ ถ้าถามว่าอยากมีแอร์บ่ อยากมีเนาะ แต่ว่าไฟมันบ่พอคือว่าแหละทุกคน โอ้ เหลียวไปเห็นมะกล้วยสุกทุกคน ไป เดี๋ยวไปบักเอามะกล้วยต่ออีกก่อนนะน้องปาน นำมา เหลียวมาพอดีเห็นมะกล้วยสุก เบิ่งมะกล้วยตัวนี้นะ อ้า มะกล้วยกะสุก มะฮุ่งกะสุก สิเอาทั้งสองเลย เบิ่งแม่ แซ่บแซ่บ
เบิ่ง เบิ่งแม่
แต่ก่อนหั้นน้องลี่บ่มักทุกคน แต่พอมากินมะกล้วยเครือนี้แล้วรู้สึกว่าแซ่บเนาะ เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ ตัวนี้นะ เห็นบ่ เบิ่ง เดี๋ยวจะเอาลงมา เออ นี่ทุกคน มะกล้วยสุก ตัดเอาเลย นี่ ตัดเอาแล้วก็บักถิ่ม ตัวที่สุกแล้วนะ โอ้ ช่วงนี้ผลผลิตของแม่บางนี่สุกตลอดเลย นี่ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งทุกคน โอ้ อันนี้มันมะกล้วยไข่บ่ มะกล้วยหอม ซิมเบิ่งก่อนดูทุกคน โอ้ มะกล้วยไข่ละบ่นี่ แม่ ตัวนี้นะ ตัวเจียกิน ตัวนี้ตัวเจียกิน เน่าเนาะ เบิ่ง เบิ่งเด้อ ซิมเบิ่งก่อน มันมะกล้วยไข่หรือมะกล้วยหอม ตามเบิ่งหน่วยมันนี่เป็น โอ้ มะกล้วยไข่จีนติ อันนี้เนี่ยเนาะ ปาน เป็นคือ
บ่ฮู้แหละ
อยู่ของอีหลาอันนั้นเนาะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ
มาซิง่ายๆ
ถ้าเป็นมะกล้วยไข่จีนนะ น้องลี่กินบ่ได้ แพ้กระเพาะแฮง แม่นละ น้องปานซิมเบิ่ง แฮ่ทุกคน หน่วยมันสิเป็นแบบนี้นะ น่าตัวอยู่ของเหิง เน่าอ่ะ บ่เน่า กล้วยไข่จีนบ่แม่นว่ากล้วยไข่พื้นบ้าน กล้วยไข่คืออยู่เหือนอีลานะ นั่นน่ะ ยังว่าหันกินที่เดินยกโปไว้ก่อนนะ ถ้าจะไปเอามังหุงโตทุกคน มังหุงที่น้องลี่มาเอามื้อนะฮะนะน้องลี่กะไว้ว่าอีก3 มื้อมันสิสุกกับสุกแท้ๆจนแบบมาบ่ทันมีโต หนูมากินแล้วทุกคนอ่ะน้องปาน ยืนอยู่ห่างๆประมาณนี้ จับกล้องสลี่ซียักมังหุงโซ FC ว่าน้องลี่ มาสลี่หับได้ คือมื้อนั้น เบิ่งเด้อทุกคน สิหับได้บ่ มื้อนี้สิหับได้บ่มื้อนั้นหันหับได้เนาะ เย้ เก่งว่าปานนี่ทุกคนหับได้ปาดเบิ่งตัวมด มึงตัวมดอยู่ไหน มันหวานมันแซ่บมังหุงตัวนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวไปซิมกับน้องป่านอยู่เหือนพูนเนาะ มังหุงเหลืองไปฮะ มดอันนี้มันบ่กัดหรอกมาสลีจับก็ได้ไป เดี๋ยวไปกินกับน้องป่านอยู่เหือนทุกคน ตอนนี้ฮ้อนขนาดฮ้อนบ่ป่าน
ห้าแปด
เหงื่อจนออก หน้าดำหน้าแดงทุกคนไปตากแดดกับน้องป่านเนาะ กินมังหุ่งกินมังหุ่งแกฮอนก่อนเนาะมื้อเนาะ แล้วก็กินมังหุ่งแล้วแล้วสิอันเอามะพร้าวมากินทุกคน แม่น้องลี่ พ่อน้องลี่ปลูกไว้หมดอันใดก็ได้ อยากกินหยังก็ได้กิน อาหารบ้านเฮานะทุกคน ฮอดฤดูมันแล้วก็ได้กินเนาะ ปาดบ่อนหนูนี่กินก่อนจักหนูจักหยังเลยเด้อทุกคนบ่แน่ใจเบิ่งไงเป็นแนวนี้นะ อึ๊บ
ว่าแม่นเจียที่
จัก ผู้ใดสิกินได้ยกมือขึ้น <laughs> ตัวนี้มันยังบ่สุกคักทุกคนสุกพอดีแล้วบ่แม่นสุกบ่คักดอกสุกพอดี ตัวกินมื้อนะหันสุกโพดเละ
ปลาหมุด
เดี๋ยวว่ามีตัวมันเจาะแล้วมดเข้าได้เบิ่งไหม
สอรี่มันเข้าไปนี่แล้ว
ยามันหมดอันนี้มันบกัด
เฮ้ยสอรี่
มีแต่เหนียวก็
มดแดง มดคันก็
คันว่ะ นี่ทุกคน เนื้อมันแดงๆแบบนี้เลยคักขนาดแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ยังว่าได้กินคือหูสัน
อันก็แซ่บแล้วแต่ยินสลีว่า มันหวาน
นั่งอยู่เปทุกคน เปบอนนี้กะ พ่อเป็นคนมัดไว้ให้
พอนิก
พอตู้มัดไว้ละพอนิกมาแกะ มัดอีก เอาผู้ใดสิเอาตัวใด
ตอนนี้
เอาตัวนี้นี่มันหักเดี๋ยวเอาตัวนี้อ่ะ เอา
เอาตัวน้อยๆ
จัดการให้หมดนี่เลย จังคันยักข่าวเอ้า ซอลลี่ก็ยังสิกินหมดอันนั้น ผู้เดียว จัดการเลย เนาะทุกคน
แซ่บ
แซ่บอ่ะน้องลี่สิตักกินแบบนี้เอา ฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
พอแล้วมันต้องแซ่บ
ผ่านมื้อนี้บ่ได้ไปเอาก็คือ ส่งสีเนา เอาอีกอ่ะ เดี๋ยวจะเอามะพร้าวต้นติดเหือนนี้มากินมากแกฮอนทุกคน น้องปาน เดี๋ยวมาเบิ้งน้องลี่สิเอาตรงไหน ปีนนี่เลยทุกคน โอ้สองหน่วยนี้ติดกัน อ่ะ นี่ สองหน่วยนี้ติดกันเลยทุกคนดูไง
ฝาแฝด
ปลาเฟสป่ะ ฮะ เดี๋ยวกินแกฮอนก่อนเนาะ นี่ทุกคน มะพร้าวสองหน่วยแกฮอน เดี๋ยวทาหลานเอามาสองอันก็ได้ ไอ้หนึ่งวางเอาฮะ หน่วยนี้จะเอาให้หลานหลานหน่วยนี้น้องลี่จะกิน ฮะ ให้เหมย เอาอันนี้หน่วยนี้น้อยหนึ่งเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวหน่วยบ่ได้ใหญ่ โอ้ เอาตัวนี้ใส่ น้อยๆนึงทุกคน เอ้า อ่ะ ทอกันเหรอวะ เอา
เอาแหละ
เอากินนะทุกคน มาเด้อ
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 แซ่บ แซ่บ เสียง คือจูบอันนั้นนี่ แซ่บเนาะน้ำมัน
หวานทุกคน แต่ว่ามันหน่วยน้อยแฮง โอเค <coughs> คลิปนี้น้องลี่น้องป่านแล้วก็กิ้งเหมยขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะ เครื่องปลูกของฝังแม่บาง ตอนแรก โอ้ย <laughs> ตอนแรกคลิปนี้ตั้งใจว่าสิไปเอาแต่ตองเนาะ แต่ไปแล้วเห็นเอาตองแล้วก็เห็นมะกล้วยสุก เอามะกล้วยสุกมา ไปพัดเห็นอันมะฮุ่งสุก เอามะฮุ่งสุกมา บัดนี้ฮ้อน ก็เลยมาปิดท้ายด้วยการแก้ฮ้อนด้วยมะพร้าวสดๆ จากต้น ต้นนี้เลยทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะ PFC อยู่บ้าน PFC ฮ้อนหรืออากาศเป็นจังได๋ คอมเมนต์บอกได้ทุกคน น้องลี่ขอนอนพักอยู่เปนี่ก่อนเนาะ เปกองต้นมักมีทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายเด้อ